ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรมหวงกายใจ ขอ ฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง
เขาค้อ
ยันแน่วแน่
ดินแดนแห่งสมรภูมิเลือด
แก้ ไข
ที่ทุกคนต้องจดจำ
ใน สิ่ง
ที่ผ่านมาถือเป็นบทเรียนราคาแพงที่แสดงถึงความขัดแย้งของคนไทยด้วยกันเอง ต่อจากนี้ จะเป็นประวัติและลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนถึงการแก้ไขปัญหาและการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติของภาคประชาชนในพื้นที่ ราวปีพุทธศักราช 2501 ถึง 2502 มีกลุ่มชาติพันธุ์ม้งกลุ่มหนึ่ง โดยการนำของนายเล่านะแซ่หยาง นายเล่าลือแซ่คำ นายเล่าเยียแซ่ลี และนายก้าทงแซ่สง ได้นำมวลชนอพยพเข้าไปอาศัยอยู่บริเวณภูเขาค้อ เขาย่า และตั้งหมู่บ้านหลายหมู่บ้านเช่น บ้านเล่านะ บ้านเสาเน้ง บ้านเล่าลือ และบ้านเขาย่า รวมประชากรกว่า 3,600 คน 440 หลังคาเรือน ปีพุทธศักราช 2504 ถึง 2506 ทางราชการได้มีการสำรวจชาวเขาในพื้นที่หลายหมู่บ้าน เพื่อออกบัตรประชาชนในปีพุทธศักราช 2507 ปีพุทธศักราช 2508 ถึง 2510 มีการปลุกระดมมวลชนของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในเขตพื้นที่เขาค้อ เขาย่า ปีพุทธศักราช 2511 เริ่มมีการต่อสู้ระหว่างรัฐบาลกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในเขตรอยต่อ 3 จังหวัดคือ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และเลย ทำให้ชาวเขาแตกออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย อีกกลุ่มหนึ่ง อพยพลงมาร่วมกับรัฐบาล โดยอาศัยอยู่ใน3จังหวัดดังนี้ จังหวัดเพชรบูรณ์ ศูนย์อพยพบ้านรักไทย หรือหนองแส จังหวัดเลย บ้านหนองผักก้าน อำเภอกุดป่อง จังหวัดพิษณุโลก ศูนย์อพยพอำเภอนครไทย ปีพุทธศักราช 2514 ถึง 2515 ทางราชการมีแนวคิดที่จะสร้างถนนไปยังหมู่บ้านม้งเล่าลือ เพราะมีชาวม้งอาศัยอยู่ในพื้นที่เขาค้อ เขาย่า เป็นจำนวนมาก โดยแยกจากถนนสายพิษณุโลกหล่มสักบริเวณกิโลเมตรที่ 100 แคมป์สน และเริ่มดำเนินการก่อสร้างถนนในปีพุทธศักราช 2516 แต่ถูกฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ต่อต้านและขัดขวางจึงไม่สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จได้ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2517 จึงกลับมาสร้างถนนสายตะวันออกตะวันตก นาง่วสะเดาะพง เพื่อใช้ในการขนส่งยุทโธปกรณ์และอาหาร เพื่อสนับสนุนกองกำลังปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่ แต่ก็ได้รับการต่อต้านจากผกค.อย่างหนัก ปีพุทธศักราช 2519 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จเยี่ยมค่ายสฤษดิ์เสนาจังหวัดพิษณุโลก ทรงห่วงใยราษฎรบนพื้นที่เขาค้อ และทรงมีพระราชดำรัสให้กองทัพภาคที่ 3 คิดหาหนทางเพื่อให้ราษฎรที่ยากไร้และไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง ได้เข้าไปทำมาหากิน และใช้ประโยชน์บนพื้นที่สองข้างทางบนเขาค้อ การขอใช้พื้นที่ของกองทัพภาคที่ 3 กองทัพภาคที่ 3 ได้ขอใช้พื้นที่สองข้างทาง ข้างละ 1 กิโลเมตร จากกรมป่าไม้จำนวน 5 ครั้ง พื้นที่ 8 แปลง รวมพื้นที่ทั้งหมด 126,368 ไร่ และได้รับอนุญาตดังนี้ ครั้งที่ 1 วันที่ 4 กรกฎาคม 2520 อนุญาตให้ใช้ประโยชน์สองข้างทางข้างละ 1 กิโลเมตร มีถนนสายบ้านนาง่ว หนองแม่นา พื้นที่ 40,000 ไร่ และถนนสายบ้านเขาค้อ สะเดาะพง พื้นที่ 17,500 ไร่ ครั้งที่ 2 วันที่ 30 เมษายน 2522 อนุญาตให้ใช้พื้นที่สองข้างทางข้างละ 1 กิโลเมตร เป็นการชั่วคราว แต่ให้ใช้ประโยชน์จนกว่าจะหมดความจำเป็นจำนวน 2 แปลงคือ ถนนสายป่าแดงหนองแม่นาเนื้อที่ประมาณ 30,000 ไร่ ถนนสายเขาช่องลมบุ่งน้ำเต้าเนื้อที่ประมาณ 28,775 ไร่ ครั้งที่ 3 วันที่ 29 สิงหาคม 2526 อนุญาตให้ใช้พื้นที่โดยกำหนดระยะเวลาในการใช้ประโยชน์ 30 ปี บริเวณบ้านเล่าลือเพชรดำ เนื้อที่ประมาณ 5,625 ไร่ ครั้งที่ 4 วันที่ 16 กรกฎาคม 2529 อนุญาตให้ใช้พื้นที่โดยมีกำหนดระยะเวลาในการใช้ประโยชน์ 30 ปี บริเวณบ้านริมสีม่วง โครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็กจำนวน 2 แปลง รวมพื้นที่ประมาณ 1,868 ไร่ ครั้งที่ 5 วันที่ 1 มิถุนายน 2533 อนุญาตให้ใช้พื้นที่โดยมีกำหนดระยะเวลาในการใช้ประโยชน์ 30 ปี บริเวณบ้านเสลียงแห้ง เนื้อที่ประมาณ 1,500 ไร่ ซึ่งในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 ขอใช้ประโยชน์ทั้งหมด ได้หมดอายุการขอใช้ลงแล้ว ยกเว้นแปลงบ้านเขียว 1,500 ไร่ ซึ่งจะหมดอายุลงในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2563 หลังจากนั้นกองทัพได้จัดตั้งหมู่บ้านยุทธศาสตร์ขึ้นสองข้างทาง สายทุ่งสมอเขาค้อและนางั่วสะเดาะพง โดยรับสมัครราษฎรอาสาทั่วไปเข้ามาอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆ ที่กองทัพจัดให้หมู่บ้านละ 50 หลังคาเรือน ฝึกอบรมราษฎรอาสาหรือรอส.ให้สามารถป้องกันตนเองจากภัยผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ จัดสรรที่ดินทำกินให้ครอบครัวละ 20 ไร่ และที่อยู่อาศัย 2 งาน ภายใต้โครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็ก ตามโครงการพัฒนาทางยุทธศาสตร์ของกองทัพภาคที่ 3 หมู่บ้านที่จัดตั้งขึ้นภายใต้โครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็กของกองทัพภาคที่ 3 ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 จนถึงปัจจุบัน มีจำนวน 35 หมู่บ้าน โดยทางกองทัพได้มีการจัดทำแผนผังหรือแผนที่แสดงอาณาเขตที่ดินของรอส.แต่ละรายไว้อย่างชัดเจน แล้วมอบให้กับผู้นำเก็บรักษาไว้ แล้วออกเอกสารเป็นใบจองหรือนส.2 ให้แก่บางหมู่บ้านในปีพุทธศักราช 2521 ปีพุทธศักราช 2525 การต่อสู้บนพื้นที่เขาค้อยุติลง ชาวบ้านที่หลงผิดส่วนใหญ่เป็นชาวม้งดั้งเดิมในพื้นที่ กลับใจลงมามอบตัวตามนโยบายที่ 66/23 เป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย หลังจากเหตุการณ์ต่างๆบนเขาค้อสงบลง ชาวบ้านรอส.และทายาทรอส.ก็ได้ใช้พื้นที่ที่ทางกองทัพจัดสรรให้ตามโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็ก ทำการเกษตรเพื่อเลี้ยงครอบครัวตลอดมา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2528 ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ในขณะนั้น ได้ออกหนังสือรับรองการเข้าอยู่อาศัยและการทำกินในที่ดินชั่วคราวตามโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็ก โดยความเห็นชอบของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 และมีเงื่อนไขข้อบังคับจำนวน 9 ข้อ และบ้านที่สร้างต้องเป็นไปตามแบบที่ทหารกำหนด ปีพุทธศักราช 2529 พื้นที่ดังกล่าวในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์รวมถึงในพื้นที่ 4 ตำบล ได้ออกเป็นกฎกระทรวงฉบับที่ 1184 พุทธศักราช 2529 ออกตามความในพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพุทธศักราช 2507 ให้เป็นป่าสงวนแห่งชาติเขาปางก่อวังชมพู เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2529 ปีพุทธศักราช 2534 ถึง 2537 กองทัพภาคที่ 3 ได้ขอให้สำนักงานจัดรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.มาช่วยรังวัดที่ดินในพื้นที่ 4 ตำบลให้แก่ราษฎร แม้จะไม่ใช่เป็นการออกเอกสารสปก.ให้แก่ราษฎรตามกฎหมาย แต่ก็ทำให้ทุกคนรู้แนวเขตที่ดินของตนเอง จนประมาณปีพุทธศักราช 2537 พื้นที่ 4 ตำบลบางส่วน ได้ถูกประกาศเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่า และปี 2555 บางส่วนประกาศเป็นเขตอุทยาน ซึ่งการประกาศดังกล่าวนั้น บางส่วนประกาศทับพื้นที่ที่ได้มีการจัดสรรให้แก่ราษฎรมาก่อนหน้านี้ สภาพปัญหาและความเป็นจริงบนพื้นที่เขาค้อ การออกกฎกระทรวงฉบับที่ 1184 ออกตามความในพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพุทธศักราช 2507 ให้ 4 ตำบลเป็นป่าสงวนแห่งชาติเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2529 การประกาศเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ปี 2537 การประกาศเขตอุทยานเขาค้อทับพื้นที่ทำกินเดิมของรอส.บางส่วนในปีพุทธศักราช 2555 ซึ่งชาวบ้านทั้ง 4 ตำบลในพื้นที่อำเภอเขาค้อไม่ได้รับทราบการประกาศดังกล่าวของหน่วยงานราชการแต่อย่างใด ชาวบ้านที่ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินตามโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็ก ได้ใช้พื้นที่ทำการเกษตรเรื่อยมา แต่ประสบปัญหาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ เกษตรกรมีภาระหนี้สิน โดยเกษตรกรส่วนหนึ่ง ได้ตัดสินใจเปลี่ยนพื้นที่บางส่วนให้เป็นทุน และร่วมกับญาติพี่น้อง สร้างที่พักรีสอร์ทเพื่อบริการนักท่องเที่ยว เนื่องจากพื้นที่บนเขาค้อมีภูมิอากาศหนาวเย็นเกือบตลอดปี ซึ่งบางส่วนลาดชันไม่สามารถทำการเกษตรได้ ประกอบกับการสนองนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งอำเภอเขาค้อติดอันดับแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามลำดับต้นๆของประเทศไทย ปลายปี 2553 กองทัพภาคที่ 3 เริ่มมีการแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลที่เข้ามาประกอบธุรกิจรีสอร์ท รวมถึงรอส.ในข้อหาบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2507 เป็นเหตุให้รอส.และผู้ที่เข้ามาประกอบธุรกิจหวาดระแวงไม่สามารถดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวได้ กระทบต่อวิถีการดำเนินชีวิตของราษฎรในพื้นที่ กล่าวคือ ราษฎรที่ทำงานเป็นลูกจ้างตามรีสอร์ทต่างๆไม่มีงานทำตกงาน ไม่มีทุนที่จะประกอบอาชีพอื่นใด โดยไม่มีหน่วยงานใดเข้ามารับผิดชอบ ปัจจุบัน ราษฎรในพื้นที่ 4 ตำบลที่อาศัยการทำมาหากินบนพื้นที่ดินที่ทางกองทัพภาคที่ 3 จัดให้ ตามโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็กมาเป็นเวลากว่า 30 ปี ก่อนการประกาศพรบเขตป่าสงวนแห่งชาติและอุทยาน ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ของทางทหารและกรมป่าไม้เป็นอย่างมาก สภาองค์กรชุมชนตำบลหนองแม่นา สะเดาะพง ริมสีม่วง และตำบลเขาค้อ โดยการสนับสนุนงบประมาณจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน หรือพอช.จึงได้เสนอโครงการแก้ไขปัญหาที่ดินแนวใหม่ของภาคประชาชน เพื่อเสนอต่อคณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อลดความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 สภาองค์กรชุมชนตำบลเขาค้อ สะเดาะพง ริมสีม่วง และหนองแม่นา ได้มีการประชุมและวางแผนการในการทำงานตามโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากพอช.ในกิจกรรมของโครงการเช่น การประชุมหมู่บ้านเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ใน 35 หมู่บ้าน ของพื้นที่ใน 4 ตำบล การร่วมมือกับชาวบ้านในพื้นที่ ปักหลักแนวเขตพื้นที่ครอบครอง แนวเขตป่าสงวน และการทำประชาคมในระดับหมู่บ้านและตำบล เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2558 นายมณฑลสนามชัยสกุล สมาชิกสภาพัฒนาการเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ยื่นข้อเสนอโครงการแก้ไขปัญหาที่ดินแนวใหม่ ต่อนายเจรศักดิ์นันตวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อเสนอคณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2558 นายปรีชาเดชบุญ เลขานุการเครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดเพชรบูรณ์ กำนันเดชเรืองศรี ประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลสะดอกพง ผู้ใหญ่ก้าวศรีคง ประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลริมสีม่วง ได้ยื่นข้อเสนอโครงการแก้ไขปัญหาที่ดินแนวใหม่ ต่อนายทิติศักดิ์กันเขต ในอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2558 กำนันวันชัยลอยมา ประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลเขาค้อ กำนันนิคมศรีบุญไทย ประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลหนองแม่นา ยื่นข้อเสนอโครงการแก้ไขปัญหาที่ดินแนวใหม่ ต่อนายสมพงษ์ทองหนูนุ้ย ปลัดอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2558 เครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดเพชรบูรณ์ ภายใต้การสนับสนุนงบประมาณจากสภาพัฒนาการเมือง ได้จัดเวทีสมัชชาการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีผู้แทนจากทุกหมู่บ้าน หมู่บ้านละ 10 ราย พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในพื้นที่ เพื่อยืนยันและยื่นเสนอข้อตกลงการขอใช้พื้นที่ตามมาตรา 16 ของพรบป่าสงวน ต่อผู้แทนของหน่วยราชการที่รับผิดชอบในพื้นที่ โดยมีนายเจรศักดิ์นันตวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมานฟูแสง รองประธานสภาพัฒนาการเมืองคนที่ 1 และนายธีรพงษ์พร้อมพอชื่นบุญ ผู้จัดการภาคเหนือตอนล่าง สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนและบรรดาผู้ใหญ่บ้านกำนันพร้อมราษฎรในพื้นที่กว่า 550 คน โดยมีข้อสรุปเสนอแนวทางแก้ไขใน 4 หัวข้อ ดังนี้ 1. ทั้ง 4 ตำบลทำเรื่องขอใช้พื้นที่กับกรมป่าไม้ตามมาตรา 16 ระเบียบกรมป่าไม้ว่าด้วยการอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ หรืออยู่อาศัยภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติปี 2548 ข้อ 5 ข้อ 8 ข้อ 11 และข้อ 15 ตามเงื่อนไขของกรมป่าไม้ โดยจัดตั้งคณะกรรมการภาคประชาชน ท้องที่ ท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ของรัฐร่วมดูแลพื้นที่ 2. กำหนดขอบเขตพื้นที่ของชุมชนและแนวเขตป่าไม้ให้ชัดเจน โดยการแสดงเครื่องหมายปักป้าย แนวเขตที่สำรวจและทำพิกัดไว้แล้ว ด้วยระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ GIS มาตราส่วน 1:4,000 ร่วมกับหน่วยงานป่าไม้ ทหาร ปกครองที่รับผิดชอบในพื้นที่ 3. กำหนดหลักเกณฑ์ ข้อบังคับของชุมชน ระเบียบการใช้พื้นที่ มาตรการลงโทษผู้ฝ่าฝืน จัดโซนที่ดินตามความเหมาะสม โดยไม่ขัดต่อระเบียบการขออนุญาตของกรมป่าไม้ การให้ความรู้และการทำประชาคมในระดับหมู่บ้าน ตำบล ร่วมกับท้องที่ ท้องถิ่น โดยออกเป็นธรรมนูญตำบล หรือข้อบัญญัติตำบล 4. ร่วมกันเพิ่มพื้นที่ป่าเพิ่มเติมในพื้นที่ของหมู่บ้านที่ใช้ประโยชน์ร่วมกัน กำหนดการตรวจสภาพป่าร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้อย่างน้อยปีละ1 ครั้ง ดูแล ฟื้นฟู บำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประชาชนในพื้นที่ได้มีการดูแลและเพิ่มพื้นที่ป่า จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยชมรมคนรักเขาค้อ ถนนสายดอกไม้ ปลูกจิตสำนึกเยาวชนในการดูแลสิ่งแวดล้อม เพิ่มจุดชมวิวในพื้นที่อำเภอเขาค้อ
ในฐานะที่ผมเองนั้นได้เข้าไปรับผิดชอบบริหารราชการท้องถิ่นของตำบลหนองแม่นา ความมุ่งหวังของพี่น้องประชาชนชาวตำบลหนองแม่นาเนี่ยมุ่งหวังอย่างมาก อยากจะเห็นการแก้ไขปัญหาท้องถิ่นเนี่ย กับที่ดินเนี่ยนะครับให้มันเกิดเป็นรูปธรรมขึ้น เนื่องจากว่า ปัญหาตรงนี้เกิดคาราคาซังมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานแล้ว ถ้านับเป็นระยะเวลาก็ประมาณเกือบ30 ปีเต็ม ที่พี่น้องประชาชนรอความหวังกับภาคประชาชน ครั้งนี้เนี่ยภาคประชาชนมาจุดประกาย นะครับ การรวมตัวแนวคิดตรงนี้ โดยร่วมมือกันกับ สภาองค์กรชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบล และก็การแก้ไขปัญหาทั้ง4ตำบล ทำให้ภาคประชาชนมีความหวังที่จะเห็น ความเป็นอยู่ที่มีความมั่นคงและยั่งยืนขึ้นในอนาคต เนื่องจากว่าอำเภอเขาค้อใน4ตำบลในขณะนี้นะครับ รอความหวังกับการแก้ไขปัญหาครั้งนี้ ถ้าการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้เนี่ยสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ทำอยู่แล้ว ผมคิดว่าการแก้ไขปัญหาครั้งนี้ต้องเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน และต้องเป็นที่ยอมรับของทางภาคราชการ จะทำให้พี่น้องประชาชนชาวอำเภอเขาค้อทั้ง4ตำบลนี้สร้างและมีความเป็นอยู่ที่มีความมั่นคงมั่งคั่ง และทำให้ เศรษฐกิจของอำเภอเขาค้อเนี่ยจะต้องเติบโตแบบยั่งยืนในอนาคตสืบไปอย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้ หลังจากที่หน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่ที่ได้รับข้อเสนอการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน เพื่อการยื่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องที่ดินอย่างยั่งยืนแล้ว หวังว่าทางรัฐบาลจะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยความเป็นธรรม และคืนความสุขให้กับประชาชนตามนโยบายคสช.ที่ได้ประกาศไว้อย่างแท้จริง
โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย